สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง INSIDE อยู่กับผมเจด INSIDE เหมือนเดิมนะครับย้ำเราเจอกันทุกวันแบบนี้ 3 คู่ INSIDE อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วย IFM 777 ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นจริงๆนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ครับก็ INSIDE คู่แรกไปที่เวลา 3 ทุ่มเลยครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยนะครับฟูแล่มเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมฟูแล่ม18 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มฟอเรสต์มา 5-0 นะครับดูแล้วเนี่ยไม่น่าเปลี่ยนทีมครับชาวปาดินยาคุมตรงกลางแนวรุกก็อเล็กซ์อีโวบีอันเดสเปเรรากองหน้าเป็นราอูคิมิเนสนะครับนัดที่แล้วยิง 2 ลูกครับเจอกับเวสต์แฮม 24 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะสเปอร์มา 2-1 มิกิลอันโตนิโอยังเจ็บลงไม่ได้นะครับแกนหลักก็เจมส์วอร์ดพราวโทมัสซูเชกแนวรุกโมเมดคูรูสลูคัสปาเกตาจารอดโบเว่นนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเวสต์แฮมเอาชนะไปกลับคู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงสูสีเสมอไหนเสมอกันนะครับเอาง่ายชนะ 2 จาก 3 เกมหลังสุดด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ดูแล้วเนี่ย head to head บ่งบอกว่าเวสต์แฮมดีกว่าเวลาเจอกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้จารอดโบเว่นคูดูสกำลัง top form ด้วยครับวัดใจเวสต์แฮมทีมเยือนครับผมมองว่ามีแต้มไม่เสมอก็บุกชนะเลยคู่นี้เชียร์เวสต์แฮมนะครับ คู่ต่อมาเวลาเดียวกันไปดูเอเวอร์ตันครับจะเปิดบ้านเจอเชลซีเอเวอร์ตันมี 10 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลมา 3-0 นะครับนี่ขนาดโดนตัด 10 แต้มฟอร์มยังดีครับแกนหลักก็เหมือนเดิมนะครับอับดุลไดดูคูเร่แจ็คแฮร์ริสันดไวท์แม็กนิลหน้าเป้าโดมินิกคาเวิร์ตเลวินครับเจอกับเชลซี 19 แต้มเกมล่าสุดเนี่ยบุกแพ้แมนยูไนเต็ดมา 1-2 นะครับตัวเจ็บเป็นตัวเดิมๆด้านกลางเนี่ยได้คอนเนอร์กาลาเกอร์พ้นแบนครับกลับมาเล่นร่วมกับเอนโซแล้วก็มาเซตไกเซโดนะครับแนวรุกก็น่าจะเป็นโคพาเมอร์ราฮิมเซอร์ลิงนิโคลัสแจ็กสันเหมือนเดิมฤดูกาลที่แล้วเสมอ 2-2 บ้านเชลซีครับเกมเยือนเชลซีบุกชนะ 1-0 คู่นี้ก่อนเกมเขายังมองเชลซีบุกมาเป็นต่อเล็กน้อยแต่คู่นี้ผมบอกเลยครับเอเวอร์ตันของชอนไดมาดีจริงๆนะครับนี่ขนาดโดนตัด 10 แต้มถ้าไม่โดนตัด 10 แต้มเนี่ยแต้มมากกว่าเชลซีอีกนะครับเกมแบบนี้เล่นในกูดิสันพาร์คด้วยครับวัดใจเจ้าถิ่นเอเวอร์ตันครับปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเลยครับคู่นี้เชียร์เอเวอร์ตันนะครับ ปิดท้ายที่เวลา 5 ทุ่มครึ่งครับไปดูบิ๊กแมตช์เหมือนกันท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลสเปอร์ 27 แต้มเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับเวสต์แฮมมา 1-2 นะครับปัญหาของปอสเตโกคลูก็คือตัวเจ็บนั่นแหละครับดังนั้นเนี่ยเกมรับจะเป็นโรเมโรเหมือนเดิมแดนกลางปาปซากับบิซูมานะครับแนวรุกก็น่าจะต้องใช้ริชาริสันเดยันครูเซฟสกี้ซนเฮืองมินนะครับในขณะที่นิวคาสเซิล26 แต้มเกมล่าสุดก็บุกแพ้เอเวอร์ตันมาเละ 0-3 ทั้งที่รูปเกมก็ไม่ได้เอาง่ายๆว่าดีกว่าด้วยซ้ำนะครับนิกโป๊ปยังเจ็บดังนั้นประตูจะเป็นมาตินดูบราฟกาต่อนะครับแดนกลางลงแน่ๆคือโจเลงตันกับบรูโน่กิมาไรนะครับแนวรุกก็มิเกลเมรอนแอนโทนีกอร์ดอนหน้าเป้าอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเจอกันนิวคาสเซิลชนะไปกลับในบ้าน 6-1 เกมเยือนบุกชนะ 2-1 คู่นี้ก่อนเกมเขาก็ยังมองไปที่สเปอร์เป็นต่อเล็กน้อยนะครับสเปอร์เนี่ยไปไปมาๆไม่ชนะมา 5 เกมนะครับ 5 นัดหลังสุดได้แต้มเดียว ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยก็สะดุดอีกแล้วนะครับ เอาง่ายๆเป็นเกมที่ดูใกล้เคียงครับ แม้ว่าสเปอร์จะเล่นในบ้านแต่ปัญหาเยอะจริงๆนะครับนิวคาสเซิลยังพอมีทรงอยู่ครับ เกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอครับ ซื้อ 2 มุมเชียร์นิวคาสเซิลจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ สรุป 3 คู่นะครับ ชอบไปที่เวสต์แฮม เอเวอร์ตัน และนิวคาสเซิลครับ และเหมือนเดิมครับ สนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามไปกับ IFM 777 ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของลูกหนัง INSIDE ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ